หลวงปู่จ้อยคู่เมือง ลือเลื่องอ่างแกดำ งามล้ำกูโนนพระ ศิลปะงานไม้ไผ่ กบใหญ่มากมี ของดีสมุนไพร ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่อำเภอแกดำจังหวัดมหาสารคาม อำเภอแกดำได้ก่อตั้งเป็นกิ่งอำเภอขึ้น เมื่อวันที่ สาม มกราคม สองพันห้าร้อยยี่สิบ โดยแยกออกจากอำเภอเมืองมหาสารคาม กิ่งอำเภอแกดำได้ยกฐานะเป็นอำเภอแกดำ เมื่อวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด มีพื้นที่ หนึ่งร้อยห้าสิบหกจุดห้า ตารางกิโลเมตร ประชากรกลางปี สองหมื่นเก้าพันแปดร้อยยี่สิบสอง คน แบ่งการปกครองออกเป็น ห้า ตำบล แปดสิบแปด หมู่บ้าน
Best Practice เรื่อง Caregiver Junior นักเรียนจิตอาสาดูแลผู้สูงอายุ ปัจจุบันสังคมไทยต้องเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงภายใต้กระแสสังคม เศรษฐกิจ การเมืองและวัฒนธรรม ทำให้ค่านิยมและภูมิคุ้มกันทางสังคมลดลง ซึ่งปัญหาเหล่านี้ส่งผลคุกคามเด็กเยาวชนนักเรียนให้หลงผิด มือพฤติกรรมที่เบี่ยงเบนไปในทางที่ไม่พึงประสงค์ โรงเรียนบ้านวังแสง เป็นโรงเรียนขยายโอกาสที่ให้บริการตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่หนึ่งถึงมัธยมศึกษาปีที่สาม ซึ่งร้อยละสี่สิบสอง อาศัยอยู่กับปู่ย่าตายาย ซึ่งส่วนใหญ่เป็นผู้สูงอายุ โรงเรียนบ้านวังแสงจึงจัดทำโครงการ Caregiver Junior มีวัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อเสริมสร้างให้นักเรียนผู้มีจิตสาธารณะในการดูแลผู้สูงอายุในชุมชน สอง เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ และแก้ไขพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ สาม เพื่อส่งเสริมสุขภาพผู้สูงอายุในชุมชน ทำให้เกิดครอบครัวอบอุ่น ภายใต้แนวคิดโรงเรียนคุณธรรม คือพอเพียง กตัญญู ซื่อสัตย์สุจริต มีความรับผิดชอบ และอุดมการณ์คุณธรรม กลุ่มเป้าหมายคือ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงมัธยมศึกษาปีที่สาม และผู้สูงอายุ ขั้นตอนการดำเนินงานคือ หนึ่ง วางแผน สอง ปฏิบัติ และ สาม ตรวจสอบ และ สี่ ปรับปรุงงาน โดยขั้นที่สอง ลงมือปฏิบัตินั้นประกอบด้วย สาม กิจกรรม คือ กิจกรรมสุขกายด้วยสมุนไพรใกล้บ้าน สอง กิจกรรมเติมสุขใจผู้สูงวัยที่บ้านฉัน และ สาม กิจกรรมอาสายิ้ม กิจกรรมสุขกายสุขใจด้วยสมุนไพรใกล้บ้าน ได้ให้บริการนวดและประคบสมุนไพรแก่ผู้รับบริการ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงกัญญาณัฐเจียจักรจากโรงเรียนบ้านวังแสงและเพื่อนๆอีกสองคน วันนี้พวกเราจะมาให้บริการประคบสมุนไพรกับคุณตาคุณยายค่ะ ขออนุญาตนะคะ
กิจกรรมที่สอง เติมสุขเติมใจผู้สูงวัยที่บ้านฉัน ได้ดำเนินการอ่านร้องคล้องใจ นักเรียนจิตอาสา อ่านหนังสือให้ผู้สูงวัยฟัง ฟังความเก่าเล่าความหลัง โดยให้ผู้สูงวัยเป็นผู้เล่าถึงความประทับใจในอดีต สืบสานภูมิปัญญาผู้สูงวัย โดยเข้าร่วมกิจกรรมจักสานไม้ไผ่ ทำพานบายศรีสู่ขวัญ การห่อข้าวต้มมัด เพื่อเป็นการอนุรักษ์วัฒนธรรมท้องถิ่นไม่ให้สูญหาย และได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ช่วยเหลืองานเบิกบานใจ เป็นกิจกรรมจิตอาสา ทำความสะอาดช่วยเหลืองานบ้านเพื่อแบ่งเบาภาระงานให้กับผู้สูงวัย กิจกรรมที่สาม กิจกรรมจิตอาสายิ้ม โดยนักเรียนแกนนำประชาสัมพันธ์เสียงตามสาย ให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพ และจะออกให้ความรู้กับผู้สูงวัย และกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายในทุกๆวันเสาร์ จากการดำเนินงานทั้งสามกิจกรรมของนักเรียน ได้เกิดการวิเคราะห์และประเมินผลดังนี้ ทั้งสามกิจกรรม ส่งผลให้พฤติกรรมของนักเรียนเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี รู้จักวางแผน รู้จักเสนอแนวทางความคิด ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ผลการประเมินความพึงพอใจอยู่ในระดับมากที่สุดทั้งสามกิจกรรม โดยการสัมภาษณ์ผอ.รพสต.บ้านวังแสงเป็นดังนี้
โครงการนักเรียนจิตอาสา หรือ Caregiver Junior เป็นการปลูกฝังเด็กและเยาวชนให้รู้จักแบ่งปัน กตัญญูต่อผู้สูงวัย เป็นการดูแลสุขภาพแบบองค์รวม ทั้งด้านร่างกาย ด้านจิตใจ ด้านสังคมและจิตวิญญาณ สอดคล้องกับวิถีชีวิตของครอบครัวและชุมชน รพสตวังแสงเรามีบทบาทสำคัญในการให้ความรู้พัฒนาทักษะ ให้การดูแลผู้สูงอายุให้ถูกต้องตามหลักวิชาการ หัวใจสำคัญคือการบูรณาการการมีส่วนร่วมกับทุกภาคส่วน ทั้งภาครัฐ บ้าน วัด โรงเรียน จิตอาสา เป็นงานที่ให้อะไรมากกว่าที่คิด ซึ่งเป็นภาพลักษณ์ที่ดี และก็งดงาม เติมเต็มคุณค่าของความเป็นมนุษย์ และคุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุสู่ความยั่งยืนค่ะ
ประโยชน์ที่ได้รับ มีกลุ่มนักเรียนจิตอาสาไปช่วยเหลือและดูแลผู้สูงอายุภายในชุมชนบ้านวังแสง สอง ผู้สูงอายุได้รับการดูแลจากลูกหลานในการประคบสมุนไพร สาม เกิดความใกล้ชิดระหว่างสองวัย สี่ นักเรียนมีพฤติกรรมที่เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี รู้จักวางแผนใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ปัจจัยแห่งความสำเร็จคือผู้บริหารโรงเรียน คณะครู ที่ปรึกษา รพสต.บ้านวังแสง วัด รวมทั้งชุมชน ผู้ปกครอง และภาคีเครือข่ายเห็นความสำคัญของปัญหา และร่วมกันหาแนวทางการแก้ปัญหา บทเรียนที่ได้รับในครั้งนี้ คือการประชุมวางแผนแบบมีส่วนร่วมของผู้ที่เกี่ยวข้อง และภาคีเครือข่ายต่างๆ ทำให้เกิดการรู้ปัญหาและหาทางออกร่วมกัน ถ้าท่านเหนื่อยล้า โรงเรียนบ้านวังแสงยินดีต้อนรับค่ะ
ขนมมาฝากคุณยาย